ไม่รู้ว่าน้องดาวยิ้มน้องจันทร์สว่างอยู่หรือเปล่า แล้วก็น้ำเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะ เขาผมคิดว่าเขาน่าจะรู้นะว่าผมมานะ หัวล้ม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 
ดู
ฮะ
ดูก็
เดี๋ยว
นี่ตะบอมาตาก็
แต่ว่าสาวเจพู ฝนเนี่ยเหมือนจะหยุดตกนะทุกคนเพราะว่ามีน้ำค้างอยู่นะทุกคนดูดิ ของแม่ดวงนะ แม่ดวงที่ส่งขนมปี๊บเนาะแล้วก็ ถั่วมาให้นะครับให้กับ
กูเวท
ให้แบบมาหมดครับ
จะพอมีมั้
เฮ้ป่ะ
เฮบะ
เดี๋ยวในให้ก็เหรอ
มี
มันจะช่วยให้เท่านั้นนะป่ะ
ตัวเสียตัวสีหมดคนนั้นเฮตัว
ไม่ป่ะ
มี
เอาอี
สีเมตัวนั้นคนนั้นปะขีดคนนั้นชม
ไม่ป่ะ
มี น่าเลย
แกก็
ฮะ
โอ้ชูเคก็
ชูเค
ชูเคอยู่มั้
อีไป
ก็
ดับเรา
นี่ขนมถั่วนะทุกคนอ่า สวัสดีครับพี่พี เอฟ ซี ครับ สวัสดี ทุกๆคนเลยนะครับ อยู่กับผมช่อง แบกเป้ล่าผีนะครับพี่พี่ วันนี้ ผมจะพาพี่พี เอฟ ซี ทุกๆคนเนี่ย ไปเข้าป่า ไปหาน้องดาวยิ้มกับน้องจันทร์สว่างนะครับ แล้วผมมีขนมนมเนย ที่ได้มาจาก เอฟ ซี ส่งมาให้นะครับพี่ๆวันนี้ผมจะเอาขนมพวกนี้ ไปให้พวกเขานะครับ อย่างไรก็ตามพี่ๆเพื่อนๆเนี่ยติดตามชมแล้วก็ ลุ้นกันนะว่า ไปครั้งนี้จะได้เจอพวกเขาหรือเปล่านะครับพี่ๆอ่ะผมคิดว่าเพื่อไม่ให้เสียเวลา เรารีบเดินทางกันเลยดีกว่านะครับพี่ๆครับ พี่ เอฟ ซี ครับตอนนี้ผมเนี่ยได้มาถึงแล้วนะ จริงๆช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนเนาะ มันควรต้องมีฝนมากกว่านี้เอ้ยน้ำมากกว่านี้เนาะ <coughs> แต่นี่ดูสภาพนะครับแห้งแล้ง จริงๆมันควรต้อง มีน้ำแล้วนะทุกคนเนาะ <sighs> ไม่รู้ว่าน้องดาวยิ้มน้องจันทร์สว่างอยู่หรือเปล่า ดูแอ่งน้ำนะครับปริมาณน้ำเนี่ยลดลงเยอะมากๆเลย แล้ว บรรยากาศดูนะครับ เหมือนเดิมเลยเงียบมาก น้ำใสมากๆเลย แล้วก็น้ำเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะ อ่ะเดี๋ยว ผมจะ ดูน้องดาวยิ้มกับน้องจันทร์สว่างว่าจะออกมาหรือเปล่า เพราะว่าวันนี้มี เอฟ ซี ส่งของมาให้นะ ไม่โย
Banyak lu.
เขาผมคิดว่าเขาน่าจะรู้นะว่าผมมานะ มาปั๊บผมก็มา ฮะ เออ ฮะเราก็ละโน่นเลยเลยป่ะ ฮะ เต้ก็ เออ เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหล้ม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  ฮะ
ดูก่อน
เนื้อตัวก่อน เนื้อตัวมา ขอกอดทีเอ้ยพอมา อืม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  พี พี เอฟ ซี ครับ นี่บรรยากาศข้างใน นะ เดี๋ยว
นี่ตาบอมาตาก็
แต่ว่าสาวเจพู ดูนะครับ โอ้โห ร่มรื่นมากๆเลย นี่ ฝนเนี่ยเหมือนจะหยุดตกนะทุกคนเพราะว่ามีน้ำค้างอยู่นะทุกคนดูดิ แล้วก็นี่ น้ำค้างอยู่ ฝนน่าจะหยุดตก
我出去了，
ฮะ
我出去了。
ไม่ใช่โอเค ฝนเนี่ยเพิ่งจะหยุดตกนะ ผมเอกใจมากๆแปลกใจมากๆก็คือ ปริมาณน้ำเนี่ยไม่เพิ่มขึ้นเลย นะทุกคน ที่ได้ดูหรอหมอ
นี่
ที่แค่โอ้เจเนี่ย
นั่นน่ะชูชีวิต
ไม่เหรอ
นี่
จริง
ใช่ตัว
มันควรต้อง ใหญ่กว่านี้นะทุกคนอืม ก็มีพี่พี เอฟ ซี บางคนคอมเมนต์บอกว่า ไม่โตสักทีเลยนะทุกคนอ่าสองคนนี้ไม่โตสักทีเห็นยังไงก็อย่างนั้นนะทุกคน ก็อย่างที่ผมเคยบอกนะว่า ไม่รู้อ่ะโตหรือไม่โตผม มาเจอทุกวันมันก็เลย ทำให้แบบ เออ เจอทุกวันก็เลย โตขึ้นหรือไม่โตขึ้นนะอ่ะวันนี้มีของฝากมาจาก เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะ ซึ่ง เอฟ ซี ชื่อว่าพี่โซมเนาะส่งของมาให้กับน้องๆนะครับทุกคน อย่างไรก็ตามขอบคุณพี่โซมมากๆนะ ที่ส่งกับขนมนมเนยมาให้นะทุกคน มีขนมปี๊บนะทุกคนแต่ว่าผม ยังไม่ได้แบกมาเอาไว้ โอกาสหน้าแล้วค่อยๆมาแบกนะทุกคน ตัวคนเดียวนะไม่ใช่ตัวสองสามคนนะทุกคนดังนั้นเลยผมก็เลย จำเป็นที่ต้องเอามาเท่าที่ผมจะมาได้นะ อ่า แล้วบางคนก็จะมาเม้นมาบอกว่าเอ๊ะ เฮ้ยของพี่ส้มหรือเปล่าไม่รู้ อ๋อแม่ดวง แม่ดวงนะครับไม่ใช่ของพี่ส้มของพี่ส้มเนี่ยเป็นเลนะครับ ของแม่ดวงนะ แม่ดวงที่ส่งขนมปี๊บเนาะแล้วก็ ถั่วมาให้นะครับให้กับน้องๆแล้วก็ผมด้วยนะทุกคน อันนี้ของแม่ดวงนะครับขอบคุณแม่ดวงมากๆเลยนะครับ แล้วก็ขอบคุณ เอ่อพี่ส้มมากๆเลยนะครับที่ส่งขนมเลมาให้นะแต่ว่ายังไม่ได้เอามานะเดี๋ยว โอกาสหน้าเดี๋ยวค่อยเอามาดีกว่านะครับพี่ๆครับเนาะ แล้วสกอร์ไปกันครับหมอ
กูเวท
ให้แบบมาหมอครับ
ฮะ
ให้มาหมอครับให้มาหมอครับ
จะเพาะมีมั้
ไม่เหรอ
นี่ เขาไปเจอเพาะไปจะมี เออ ไม่ออกกับสุทีสิมั้
แบบละ
เพาะมีไม่ออกกับสุทีสิมั้
พ่อแม่มาก็ทุกที่เด้
เนี่ยอะไรดักเลย
น้องไม่วิลา
เพาะมีวิธีบ้า
เดี๋ยว พูด ฟังไม่ค่อยเสียงหูแหบๆอย่างงี้ ผมฟังไม่เข้าใจ <laughs> บ้ามาละ
ฮะ
นึกสกอร์ว่าแกบ้ามาละ
จะพ่อมีมั้
เฮ้ป่ะ
เฮ้ปะ
เดี๋ยวในเฮ้ก็เหรอ
มี
มีกว่า
มี
มันจะช่วยให้เท่านั้นนะป่ะ
ตัวเสียตัวสีหมดคนนั้นไหนตัว
ไม่ก่อ
มี
เอาวิ
สีเมตอนนั้นคนนั้นน่ะปะขีดคนนั้นน่ะชม
ไม่ก่อ
มี
อ๋อ นี่วันนี้มี หนมมาให้
น่าเลยอยู่อีไป
บ้ามาละ
ก็อยู่อีไปมั้
อยู่ได้ไป
มี
แกก่อ
ฮะ
โอ้ชูเคก่อ
ชูคลิป
ชูเคอยู่มั้
ก็อีไป
บ้ามาละ
แกก็อยู่อีไป
ไม่ก่อเอโก
บ้าบลอ
นี่ขนมถั่วนะทุกคนอ่า อันนี้ก็ รส เอ๊ะ
บ้าบลอ
อ่า ยี่ที่เราตะโกนเดี๋ยวว่า เอ๊ะ
บ้าบลอ
อ่า เอ๊ะ นั่นตะโกนไม่เห็นยังเนี้ยบ้าหมอ
นี่
นั่นตะโกนได้เฮ็ดหรอ ไม่เหรอ
ว่าจะพอออกไปจุมีมั้
บ้าหมละ
จะพอไปจุนี่มีละเจต่อปะ
ไม่เหรอ
นี่
ไม่ว่า
นี่
นั่นรอดอ่ะค่ะ
เรา
ไอ้
ไม่ที
เออเดี๋ยวผมจะให้แล้วก็ ให้กับไปส่งให้กับน้องๆนะไอ้เพื่อนนะทุกคน ญาติพี่น้อง
แน่นู้นเลยเนี่ยอุชุคลีไม่สู้ไม่ตายเลย
ชูคลิละมา
ไม่สู้ไม่ตายเลย
มาตุมาทายความมาตุมาทายเจเนี่ยนะ เนี่ยเข้ามา
ชุคลี
โอชูคลิมา โอ้ดักก็ดักแค่บ้าหมอ
ว่า
อืม
แค่โอ้ยที่สุดที่ผม
โอ้ดักก็ดักแค่เจ็บเจ็บพอ
เนี่ย aku itu tiba.
มันก็อยู่ด้วยไป
nih
ด้านนั้นเลยอ้อมค่ะ
ya
ฮะ
ya ada tiba ini
นี่ไปเดี๋ยวไว้เหรอ
nih
ฮะแกแค่ข้อกูหรอมั้ง
ya
ฮะ
ya แล้วโบเลยแกจะออกที่ที่คลอตามอ่ะ
ไม่ก็
นี่
อ๋อถึงเราบ้ามาป่ะ
นี่
จะมาจากคนไหน ไม่ก็
นี่
เอ๊ะ ขนมเละขนมถั่ว นี่ เอ๊ะ นั่นเราคิดทุกโลกมือ เปล่าขาด เออ เอ๊ะ บันนี้จะกลัวป่ะ ไอ้ราคามา ค่านั้นแบบบัตรแล้วนี่นะ อืม
เขาเรียกอะไร
อ่า ก็คือ แบ่งกันนะครับพี่ๆซึ่งการแบ่งครั้งนี้เอาให้มันลงตัวเนาะ น้องดาวยิ้มกับน้องจันสว่างนะแล้วก็มีขนมปีปิกนะทุกคนผมยังไม่ได้เอามาเนาะเดี๋ยวว่ามีโอกาสหน้าจะเอามานะครับแล้วก็ขนมเลของพี่ส้มด้วยเนาะ เดี๋ยวจะเอามานะครับก็อย่างไรก็ตามต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ส่งขนมมาให้นะครับพี่ๆนะ
โน่เลยเนี่ยมือค่ะ
เนาะ เอาไว้บนชื่อนี่นะเหรอ อันนี้ก็
เนี่ย
เออ
เราเชียร์เนี่ยเลยว่าไป
สัญญาปะ ไม่ยินสัญญาปะอ่าทุกคนเขาถามว่าเมื่อไหร่จะไปอยู่กับพวกเขานะทุกคนผมบอกบอกว่า
มันไปให้อุบัติเหตุเนี่ยแกโอ้ยเขาเอ็นดูที่อุบัติเหตุมั้ง
ยังไม่รู้ ไม่ก็
นี่
มนบาดลุญอ
ฮะ
นมนบาดลุญอ
โอ้ยเนี่ยแกเอาไว้เนี่ยมั้ง
อืม
นั่นเนี่ยนี่เฮ้ย เขาจะเช็ดในคลิปเนี่ย
ดีสัญญาปะคนนี้ ผมบอกนะครับว่าขนมนี้ของ เอฟ ซี ที่ส่งมาให้นะทุกคนซึ่งขนมนี้มีชื่อว่าเอ่อคนที่ส่งมาให้เนี่ยชื่อว่า แม่ดวงนะครับเนาะ นะ เขาบอกว่าขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ เอ่อพ้นจาก อ่าโรคภัยไข้เจ็บนะครับแล้วก็เขาชวนให้ผมไปอยู่กับพวกเขานะบอกว่าเมื่อไหร่จะไปอยู่กับพวกเขานะผมบอกว่ายังให้คำตอบไม่ได้นะว่าจะจะไปอยู่หรือไม่ไปอยู่เนี่ยนะ เพราะว่า <laughs> ผมก็ต้องเลทเลทบ้างนะทุกคนเขาเรียกว่าโกงโกงหน่อย ซึ่งเกินเกินครั้งนี้มันถึงแก่กับชีวิตเลยนะทุกคนนะก็ดังนั้นแล้วผมก็ต้องตามตาม ตาม ตามตามของผมนะทุกคนซึ่งในปัจจุบันก็ยังมีอยู่นะทุกคนดังนั้นแล้วมัน โอ้คิดมากปวดหัวนะทุกคนเรื่องแบบนี้ ไม่ต้องคิดเยอะนะเห็นป่ะเดี๋ยวนานๆผมจะมา
แน่นอนมีวิธี
ถ่ายที อ๋อมิวลี่ ผมมาไม่อยากจะเจอไม่อยากจะไม่อยากจะเจอเท่าไหร่แล้วนะทุกคนเพราะว่าผมเจอแล้วผม ยิ่งเจอยิ่งยิ่งหนักยิ่งหนักนะก็ต้องเว้นระยะห่างนานๆจะมาเจอทีนานๆจะมาเจอทีนะ ส่วนขนมนมเนยที่ เอฟ ซี มาให้เนี่ยส่งมาให้เนี่ยก็ยังเก็บอยู่ที่บ้านนะทุกคน แต่ถ้ามีโอกาสก็จะมาแล้วก็มาส่งนะแน่นอนว่ามาส่งแน่นอนนะทุกคน นะเดี๋ยว แต่ เอฟ ซี บอกว่าน้องเดชทำไมไม่เอาขนมมาให้น้องรับเลยผมหนูเอ้ย แม่ส่งไปให้แล้วทำไมยังไม่เอาไปให้นะครับเพียงแต่ว่าผมเองก็ต้องการเวลาเหมือนกันนะทุกคน นะ ไม่อยากเข้าไป
อันเนี้ยจิกเด็ดได้ละกันใช่ไหม
ที่เคยได้กับชัว
ว่าจะไม่เจอ
เออเออ ขนมนี่ก็อร่อยนะ ขนมเนี่ยอร่อย สองสี่ สองสี่โอ้ยเออโรลี่ อร่อยนะ ผมชอบกินรสนี้ นั่นแหละรสเนี่ยอร่อยอยู่ นะรสนี้อร่อยอยู่ มันก็อร่อยทุกรสแหละ นะ มันก็อร่อยทุกรสแหละ เพียงแต่ว่า อ่า เราไม่เลือกกินก็พอเนาะทุกคน เพราะว่ามี เอฟ ซี ส่งมาให้กับผม เขาก็แบ่งมาให้ผมนะ นั่นจะเป็น เอฟ ซี ไม่กี่คนหรอกที่ ส่งของมาให้แล้ว เผื่อกับผมด้วยนะ บางคนโอ้ยให้น้องๆคนเดียวให้น้องๆอย่างเดียว ให้น้องๆอย่างเดียวผมเนี่ยไม่มีอะไรเลยไม่มีของฝาก นะ ก็ไม่เป็นไรนะทุกคน ให้น้องๆก็ให้น้องๆอ่ะ ผมจะทำเท่าที่ผมมีเรี่ยวแรงนะ ให้น้องๆฮะ
ลาแม่มั้ ลาแม่มั้
เดี๋ยวลาเม่บอแก้เท่าก่อน
อันเนี้ย
ไอ้เย็นเก็บลาเม่บอเดี๋ยวล้างหน้าก่อนเนาะอากาศร้อนมาก แต่ว่าตอนนี้มันก็เริ่มเย็นแล้ว อากาศมันไม่ร้อนอากาศอบอ้าว หน้ามันมากเลย นี่ น้องอยู่นี่ อ่า อากาศมันอบอ้าวนะทุกคน เหมือนฝนเนี่ยตกลงมาเสร็จแล้วก็อากาศเนี่ยอบอ้าว
ไข่บัวหรอคะ
ก็เลยทำให้แบบ อบอ้าวจริงๆ เฮ้อ เอาบักกูรี่มา
แม่
ในนี้ดัดดูดีกว่า
นี่
นี่เยอะ ดินหน่อยดิ อ่ะผมว่าเอาถูกไหมก็บอกว่าอ่ะ ผมว่าสับขึ้นไป ดินอะไรกี่
นั่นจริง
เออไอ้กี่ตัวอะไรฮิวะ
แม่
เอาไปเวลมา
แม่
อ่า อ่า คือดีดคือจอดิจอดอ อะไรติดเลยที่มาดออกมา อืม นี่ น้องๆครับแลมีคนบอกว่าผิวพรรณเป็นยังไงบ้างผิวก็ดีนะทุกคนก็เป็นเหมือนคนปกติ นุ่มนวล <laughs> นี่ นะ เฮ้ย อ่า นี่ผิวพรรณก็อย่างที่ทุกคนเห็น เนื้อก็ นะก็ตามสภาพเนาะ เดี๋ยวผมคิดว่า
เนี่ยพวกเล็กจุยเลยอะ
ไม่ก็
แม่
ผมรู้สึกว่า ผมจะเลิก แล้วล่ะ เลิกมาหาเขาแล้วล่ะเพราะว่ามาทีไรก็ถูกตั้งคำถามว่าเมื่อไหร่จะไปอยู่กับเขาสักทีเนาะ ไม่รู้ว่า เอฟ ซี ทุกคนเนี่ยจะชอบหรือเปล่า หลังจากนี้ผมอาจจะเลิกยุ่งกับพวกเขาแล้วนะครับ เพราะว่าทุกครั้งที่ผมมาเนี่ยผมรู้สึกว่าอึดอัดแล้วก็ถูกตั้งคำถามว่า ถูกถามตลอดว่า เมื่อไหร่จะไปอยู่กับพวกเขาเมื่อไหร่ พร้อมยังเมื่อไหร่จะไปอยู่ นะทุกคนก็เลยทำให้ผมเนี่ยเริ่มอึดอัดแล้วก็มีเครียดเล็กๆน้อยๆนะทุกคน ก็เลย จะเลิกมาหาแล้วล่ะแล้วก็ อาจจะไม่อยากจะมาแล้วนะทุกคน เพราะว่า มัน เป็นอะไรที่ อธิบายยากพอสมควรนะบางเรื่อง คือ ตัวเราเท่านั้นที่รู้ตัวเองดีที่สุดนะทุกคน ไม่รู้ว่าทุกคน จะชอบหรือเปล่า จากนี้ผมอาจจะเลิกมาหาพวกเขาเนี่ยทุกคนจะชอบหรือเปล่า แต่ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่ชอบหรอกอาจจะทำใจกันไม่ได้ว่า ต้องเด่นเลิกมาหาพวกเขา ผมเชื่อเลยว่าทุกคนทำทำใจกันไม่ได้ แต่ผมทำใจได้แล้วล่ะผมเริ่มทำใจได้ตั้งนานแล้วเพราะว่า มันกระทบกับตัวผมเองนะทุกคนอืม แต่ก็ต้องดูกันอีกต่อไปนะว่าผมจะเลิกมาหาแต่ถ้าผม ทนไม่ได้แล้วจริงๆเนี่ยผมอาจจะเลิกมาหาพวกเขาเลยนะทุกคน <coughs> ไม่ครับพี่
เนี่ย ที่ตรง
ถ้าถามว่าพวกเขาใจดีไหมมันก็ใจดีนะได้ใจดีกันมากๆเลย เพียงแต่ว่า
เนี่ยคิดไปพาดู
บ้ามลา
งาม
บ้ามอ
พาดู
พาดูอ่ะ
นี่
เขาก็ใจดีครับนะ มีศีลธรรมสูง
เอาไปเชียร์ในเกียร์
อย่าทิ้งยาบ้าง แต่ถ้าผมเลิกมาหาพวกเขาเนี่ยช่องนี้อ่ะ จะมีคลิปอื่น อื่นๆก็มาลงบ้างนะทุกคนคลิปเข้าป่า อาจจะเข้าป่า ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการเข้าป่าพรุ่งนี้ มาลงนะทุกคน ถึงแม้จะเลิกมาหาพวกเขาแล้วนะทุกคน ก็ถึงนั้นแล้ว ก็เตรียมตัวเอาไว้กันนะ พี่ พี เอฟ ซี ทุกๆคน อย่าน้อยใจอย่าเสียใจไปกันนะ เดี๋ยวถ้าผมเลิกมาหาพวกเขาจริงๆจะบอกรายละเอียดแล้วก็จะบอกกันอีกทีหนึ่งนะว่า ผมจะไม่มาหาพวกเขาแล้วนะทุกคน นะก็อย่างที่ทุกคนได้ดูกันตั้งแต่แรกที่ผมเจอครั้งแรก ในสถานที่ที่ไม่มีน้ำมีแต่ ความแห้งแล้งจนกระทั่งถึงวันนี้ บรรยากาศที่นี่ชุ่มฉ่ำสดชื่น นะ อืม นี่แบบนี้นะ ใครได้ดูตั้งแต่ครั้งแรกเนี่ย พี่ๆเพื่อนๆเองก็เข้าใจกันละ ไม่รู้ว่าใครที่ดู ครั้งแรกเนาะ ใครที่ดูครั้งแรกตั้งแต่คลิปแรกครั้งแรกที่ผมเจอพวกเขาเนี่ย มันไม่ใช่มาในลักษณะแบบนี้นะซึ่งมันมาในลักษณะแบบ จู่ๆเขาออกมาให้ปรากฏให้ผมเห็นเองนะทุกคน ใครที่ได้ดูเนี่ยสามารถคอมเมนต์มาบอกได้นะว่า ได้ดู อี พี ไหนตอนไหนช่วงเวลาไหนนะครับคอมเมนต์มาบอกมาพูดคุยกันได้เนาะ ผมอ่านทุกคอมเมนต์เลยเพียงแต่ว่าไม่ได้กดไลค์ไม่ได้กดอ่า กดอ่า เอ่อกดตอบตอบกลับไม่ฮะไม่ไม่ได้ ตอบกลับนะครับไม่ได้คอมเมนต์กลับในคืนเนาะ นะก็อ่านทุกคอมเมนต์แต่ไม่ได้ตอบกลับนะ <sighs> โอเค ก็อย่างที่ผมเคยบอกเมื่อก่อน ปล่อยให้มันเป็นเรื่องอนาคต เมื่อก่อนผมอยากจะเจอแทบแย่ แทบตายกันเนาะ ผมเอาขนม มาเอากล้วยเอามะม่วงเอาอะไรมาลูกมาแลก มาวางตรงนี้ พอผมมาวางเขาก็เดินออกมากัน ออกมากันก็เขาก็เก็บขมิ้นมาให้ผม แต่ผมไม่ได้เอากลับ ผมก็เลยเททิ้งไม่ไม่ได้เททิ้งเดี๋ยวผมก็เก็บไว้ที่เดิม มันก็ร่วงลงมาตรงนี้มันก็งอกงาม วันสองวันมันก็งอกขึ้นมาใหม่ ขมิ้นวันสองวันมันงอกงอกงอกขึ้นมาใหม่ไม่มีหรอกนะทุกคน แล้วก็มีเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์ที่ผม เอาอะไรเอาเพชรหรือเปล่า ทุบ แล้วก็ มีรถล้ม รถล้ม แล้วก็เขาก็เอายามาให้ ซึ่งจะเป็นยาชนิดที่ ผมไม่เคยเจอเลยเป็นเป็นลักษณะออกแบบเหมือนน้ำมันนะทุกคน ทาแผลผมวันสองวันมันก็หายขาดเลยแผลแห้งสนิทขาดเลยนะทุกคน อืมยาของพวกเขาเนี่ยดีนะ มีอุบัติเหตุพวกนี้เนี่ยทาสองสามวันก็หายขาดเลย แผลมันแห้งไว อ่ะก็ปล่อยให้เป็นอนาคตอีกทีหนึ่งนะถ้าผมจะเลิกทำหรือไม่ก็ไม่เลิกมาหา
Ubi.
ฮะ เลิกมาหาพวกเขาเนาะทุกคน แต่ว่ายังไม่ได้กำหนดว่าจะมาจะเลิกมาหานะเพียงแต่ว่าบอกกล่าวว่าก่อนล่วงหน้านะ บอกให้พี่ๆเพื่อนๆทำทำใจกันนะครับ นะ เพราะว่าผมเองก็ ทำใจได้สักพักใหญ่ๆแล้วล่ะ นะ แต่ช่วงนี้ผมอาจจะถ่ายธรรมชาติมาเอาธรรมชาติทำคอนเทนต์ธรรมชาตินะ แต่ว่าไม่ได้มาหาพอขับบ่อยๆแล้วนะทุกคน เมื่อก่อนก็อยากจะมาหามาอยากจะเจอกันแทบแย่ จนมาถึงวันนี้ รู้สึกว่าเอาตัวเองมีค่า มากกว่าที่เขาจะปรากฏตัวให้อีกอีก นะทุกคน จนมองกลับไปว่าถ้าเป็นไปได้ผมไม่อยากมาเจอแล้วทุกคนเพราะว่าแต่จะ ถ้าไม่มาหา อะไรมันเป็นอะไรที่มันฝังใจนะทุกคน อ่ะ ไม่ครับพี่
เนี่ย แน่นู้นเลยนะแต่ว่านู้นมึกอะ
โอ้มามาอีสวะไม่นี่เข้ามา
มือเลยนะสัว
นี่ครับ
ไม่
มาแล้วทวะ
ไม่
นะครับได้เลยฮะลูกว่า
Me.
อ่าทุกคนครับผมชวนน้องดาวยิ้มนะครับให้ไปเที่ยวหาผมอีกครั้งหนึ่งนะทุกคน ก็ยังไม่รู้นะว่าจะมาอีกเมื่อไหร่นะแต่ว่าผมก็ชวนไปแล้วนะกิ๊กกี้เดนโมว่า
Me.
เขาจะกลับไปขอกับแม่ พวกเขานะครับ แล้วให้โกเดินสกูดินสกูให้ก็ให้ก่อน
พี่ละกา
ก็ชวนน้องจันสว่างมาด้วยนะครับเอาโอกาสหน้าเนี่ย เดี๋ยวมาชวนอีกรอบหนึ่งนะว่า จะยังไงนะเราก็มาบอกอีกรอบหนึ่งแล้วอีกถัดไปเนี่ยก็จะชวนมามาเที่ยวที่บ้านอีกครั้งหนึ่งนะทุกคนซึ่งจะเป็นครั้งที่สอง นะเพราะว่าผมก็ไปในหมู่บ้านของสองครั้งแล้วเขาก็ต้องมาที่บ้านผมสาวสองครั้งนะทุกคนเจ้าเจ้ากันนะครับนะ อ่ะผมคิดว่าจะเดินทางกลับบ้านแล้วกินแล้วมั้งกินแล้วกัน
Me.
ขอเอาไปเก็บมาจะ ที่ตาละคิวะอืม
แปลว่า
อืมอืม
นี่เราจะเล็กขี้หมด
ไม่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 
แปลว่าอยู่จุดว่า
ไม่ไม่ โอเค เดี๋ยวเดินทางกลับบ้านแล้วดีกว่า ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับผมนะครับพี่ๆ สวัสดีครับบ๊ายบายครับ